สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว WISE Adamascus AD แปดหกหนึ่ง เอ กันนะครับ นาฬิกาซีรีส์ เอ ดี แปด เนี่ยก็เรียกว่าเป็นหนึ่งใน line-up ค่อนข้างจะ top มากๆแล้วของแบรนด์ WISE นะครับ ซึ่งแบรนด์ WISE เนี่ยหลายๆคนที่มาดูคลิปนี้ครั้งแรกนะครับ อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเป็นแบรนด์คนไทยนี่เองนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการออกมาหลายรุ่นมากๆแล้วนะ โดยที่ เอ ดี แปด เนี่ยเป็นหนึ่งในเรือนที่มาเป็นนาฬิกาดำน้ำนะครับ แล้วก็หน้าตาเนี่ยมันจะมีความวินเทจย้อนยุคกว่าชาวบ้านนิดนึงด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครที่แบบชอบนาฬิกาดำน้ำสไตล์ modern หน่อยเนี่ย ก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่ชื่อว่า Hitman นะครับ ตัวนั้นก็จะดูทันสมัยมากขึ้นนะ แต่ตัวนี้เนี่ยก็จะมีความแบบกึ่งกึ่งวินเทจได้ความแบบร่วมสมัยจากอดีตมาผสมผสานกันด้วยนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเรือนที่ผมถืออยู่เนี่ยเป็นสีใหม่ล่าสุดเลยนะที่เขาเพิ่งเปิดตัวออกมานะครับ เป็นสีที่เรียกว่าฟ้าอมเขียวนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเราน่าจะเรียกสีประมาณแบบนี้ว่าเป็น turquoise blue อะไรแบบนี้นะครับซึ่งก็เป็นเฉดที่สวยเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู detail ใกล้ๆกันเลยดีกว่านะครับ ตัวหน้าปัดด้านในอย่างที่เราเห็นนะครับว่าสีสันเนี่ยมันจะมีความแบบ gradient ด้วยนะ จากด้านนอกเนี่ยจะมาเป็นสีดำนะครับ คือแบบดำเลยนะ ไม่ใช่แบบน้ำเงินเข้มนะครับ แล้วก็ไล่มันเป็นสีฟ้านะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะสร้างความ contrast ของสีสันเนี่ยมากๆเลยนะ feeling เนี่ยมันจะคล้ายๆเหมือนกับว่าเราอยู่ใต้ทะเลลึกนะครับ จากที่แบบมันสว่างๆตรงกลางนะครับ แล้วมันก็ไล่ไปลึกลงเรื่อยๆจนเป็นสีดำตรงขอบแบบนี้และสีดำเนี่ยมันก็มีการไล่เฉดไปกับตัวขอบ bezel ด้านนอกได้ดีด้วยนะครับ คือประมาณว่ามันจะแบบดูกลืนกันมากเลยตั้งแต่ขอบด้านนอกมาจนถึงหน้าปัดด้านในนะครับ ค่อยๆไล่มาเลย ซึ่งอันนี้ก็สวยงามดีนะครับ แต่ก็เชื่อนะว่ามีหลายคนเหมือนกันที่จะรู้สึกว่าการไล่ขอบ gradient เนี่ยจากดำไปน้ำเงินเนี่ยมันอาจจะ contrast มากเกินไปอ่ะ จริงๆอาจจะแบบเป็นสีน้ำเงินเข้มแล้วก็ไล่มาเป็นฟ้าอย่างนี้ก็ได้นะครับ มันก็อาจจะดูแบบไม่ได้มีความแตกต่างระหว่างสีกันขนาดนี้นะครับ อันนี้ก็จริงๆแล้วแต่ความชอบนะครับว่าชอบแบบไหน โดยที่ตัว marker ด้านในเนี่ยก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ เอ ดี แปด เลยนะครับ marker เนี่ยเขาจะมาสไตล์เป็นแบบสี่เหลี่ยมนะครับ มันจะไม่ค่อยใช้ marker วงกลมนะ ซึ่งมันก็เลยทำให้หน้าตานาฬิกาเนี่ยมันดูมีความวินเทจมากขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเนี่ยก็เป็นเอกลักษณ์ดีไซน์ของทาง WISE เลยนะครับ เข็มชั่วโมงหน้าตาก็จะแบบมีเอกลักษณ์แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้อยู่แล้วนะ ส่วนตัวลายเนี่ยสังเกตดูนะครับว่ามันจะมี pattern ที่หน้าปัดประมาณหนึ่งด้วยนะครับ ซึ่งเป็น pattern ที่เก๋มากนะครับ บางมุมเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีลายไขว้กันชัดเจนมากนะครับ อารมณ์เหมือนกับเป็นพวกลาย ดี เอ็น เอ อะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดบางมุมอย่างเงี้ยเจอแสงสะท้อนจังๆนะ มันก็จะเห็นเป็นลายอีกแนวหนึ่งอะเป็นลายคลื่นแทนนะครับ เป็น wave จากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็บางมุมเนี่ยลายก็หายไปเลย หมุนไปหมุนมาเนี่ยเปลี่ยนแสงเปลี่ยนทิศทางเปลี่ยนมุมได้แบบค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ ส่วน lume ก็มีมาให้เยอะมากนะครับ เต็มเรือนเลยนะครับ แทบจะทุกจุดเลย lume เนี่ยเป็น Super-LumiNova ด้วยนะครับ แล้วก็เรืองแสงในที่มืดได้แบบอลังการจัดเต็มมากๆนะครับ ส่วนกระจกเนี่ยให้มันเป็น sapphire crystal ที่มีความนูนมีความโค้งประมาณหนึ่งนะครับ ซึ่งทรงกระจกนี่ผมชอบมากนะ เวลาจับจับอ่ะเราจะรู้สึกได้เลยว่าแบบมันมีความแบบ smooth smooth โค้งๆหน่อยอ่ะแค่มานั่งลูบเล่นเนี่ยผมว่าก็สนุกแล้วนะครับ อันนี้เป็นกระจกทรงที่แบบดูดีมากจริงๆนะครับ ส่วนขอบ bezel เนี่ยก็เป็นเซรามิกนะครับ มีความแบบเงาๆเลย แล้วก็เป็นสีดำเข้มๆมานะครับ ซึ่งเซรามิกเนี่ยเวลามันสะท้อนแสงนะ มันก็จะแบบมีความสะท้อนแบบสะท้อนเต็มๆเลยอะ่ะ ติดขาวๆติดฝ้าๆเลยนะครับ ส่วนการตัดแสงกระจกถือว่าทำได้โอเคนะครับ ดีในระดับหนึ่งแล้วแหละ แต่ก็ยังไม่ได้ตัดเกลี้ยงมากนะครับ เพราะว่าทรงกระจกแบบนี้มันจะสะท้อนเยอะกว่าปกติอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องแบบทำใจกันไว้นิดนึง ส่วนขนาด case size เนี่ยวัดออกมานะครับ สี่สิบเอ็ด มิล ความหนาเนี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ส่วน lug to lug เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดสอง นะครับ ส่วนเม็ดมะยมเนี่ยก็เป็น screw down crown นะครับ เราต้องคลายเกลียวออกมาแบบนี้ก่อนนะ ถึงจะใช้งานได้นะครับ พอคลายมาเสร็จปั๊บเนี่ยสามารถหมุนเพื่อขึ้นลานด้วยมือได้เลยนะครับ เครื่องเนี่ยเป็นเครื่อง automatic นะของทาง Miyota นะครับ แล้วก็ใช้เป็นเครื่องที่ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย beat ด้วย เข็มวินาทีของเขาเนี่ยมันก็จะเดินเนียนกว่าเครื่องทั่วไปนะครับ ใครที่ชอบเข็มแบบเดิน smooth smooth นะครับ ความถี่เยอะๆเนี่ยเรือนเนี่ยก็เป็นคำตอบที่ดีเลย ดึงมาทีนึงเนี่ยก็เป็นการหมุนตั้งวันที่นะครับที่ช่องด้านล่างแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงมาทีนึงเนี่ยก็เป็นการหมุนตั้งเวลาแบบนี้นะครับ ก็ใช้งานได้ง่ายๆเลย ใช้งานเสร็จก็กดกลับเข้าไปแล้วก็หมุนเกลียวกลับเข้าไปด้วยนะครับ ส่วนจุดที่เป็นไฮไลท์จริงๆของ เอ ดี แปด เนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องของตัวเคสนะครับ คือเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับว่ามันจะมีความเงามากๆนะครับ เพราะว่าวัสดุที่เขาใช้เนี่ยเขาจะใช้เป็น Stainless Steel เก้าศูนย์สี่ แอล นะครับ ซึ่ง เก้าศูนย์สี่ แอล เนี่ยมันก็เป็นเกรดเดียวกับที่ Rolex เขาใช้อะนะครับ โดยคุณสมบัติของ เก้าศูนย์สี่ แอล เนี่ยมันจะมีความเงา มีความวาวนะครับ มันจะดูสว่างแล้วก็เล่นแสงได้ดีกว่า Stainless ทั่วไปที่เป็น สามหนึ่งหก แอล มากๆนะ อันเนี้ยเวลาจับจับดูนะครับ หรือว่าถ้าเกิดมองด้วยตาเปล่านะครับ มองตัวจริงนะมันจะรู้สึกได้เลยว่าแบบมันวาวผิดปกติอ่ะ คือถ้าเกิดแบบเอามาเทียบซ้ายขวาเนี่ยจะสังเกตเห็นได้ค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็วัสดุแบบนี้มันสามารถขัดเงาได้ง่ายกว่าด้วยนะครับ แต่จุดอ่อนมันก็มีนะ ไม่ใช่ว่าแบบมีแต่ข้อดีนะ คือมันเป็นเหล็กที่มีความเนื้ออ่อนกว่า สามหนึ่งหก แอล นะครับ ดังนั้นเนี่ยโดยทฤษฎีแล้วนะ มันก็จะเกิดรอยขนแมวได้ง่ายกว่า เวลาแบบเจอของแข็งมากระแทกนะครับ มันก็อาจจะขึ้นเป็นริ้วๆเส้นๆอะไรแบบนี้ แต่ก็อย่างที่บอกไปอ่ะด้วยคุณสมบัติของมันนะครับ ที่มันขัดเงาได้ง่ายนะ ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับ ใช้ใช้ไปเลย แล้วก็เวลามันเกิดรอยอะไรเนี่ย ก็อาจจะส่งไปขัดเงาทีนึง ปัดเก็บริ้วรอยทีนึงเนี่ย ค่าใช้จ่ายไม่ได้แพงมากนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ใช้ให้สนุกดีกว่านะสำหรับเรือนนี้ ส่วนฝาหลังเนี่ยก็โชว์เครื่องมาแบบนี้นะครับ มีการสกรีนโลโก้ของ WISE เนี่ยลงไปบนโรเตอร์แบบนี้นะครับ ตัวเครื่องก็ถือว่าโอเคนะครับ ดูแบบ clean clean โล่งๆดีนะ เปิดโชว์ได้เต็มตาดีนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยมีสเปคต่างๆบอกไว้นิดหน่อยนะ การกันน้ำเนี่ยเรือนนี้ทำได้ สองร้อย เมตรนะครับ ก็ถือว่าเป็นสเปคดำน้ำจริงจังได้เลยนะ สามารถเอาแบบไปลงน้ำเล่นน้ำได้เต็มที่นะครับ แต่จุดหนึ่งที่สำคัญเนี่ยคือเรื่องของสายนะครับ คืออย่าลืมนะว่ามันเป็นสายหนังนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครจะเอาไปลุยจริงๆ หรือว่าจะใส่ไปเที่ยวทะเลนะครับ เอาไปเล่นน้ำสงกรานต์อะไรแบบนี้ เปลี่ยนเป็นสายยางก่อนนะครับ เพราะว่าสายหนังเนี่ยมันก็จะ ดูดน้ำได้ง่ายกว่าแน่นอนนะครับ ซึ่งสายหนังที่เขาให้มากับเรือนนี้นะ เป็นสายสีดำแบบนี้นะครับ แล้วก็มีความนิ่มมากๆนะ คือ texture เนี่ย smooth มากเลย แล้วก็มีการเย็บด้ายแบบเป็นวินเทจมาแบบนี้นะครับ เย็บข้างมาเนี่ยให้ดูใกล้ๆนะครับ เรื่อง texture หนังนะ มีความ grain เบาๆนะครับ เวลาลูบๆดูเนี่ยถือว่าเป็นหนังแบบเกรดสูงเลยแหละนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองขึ้นข้อมือให้ดูกันเลยดีกว่านะครับ ข้อมือของผมเนี่ย ห้าจุดห้า นิ้วหรือว่า สิบสี่ เซนนะครับ ผมใส่เนี่ยรูรองสุดท้ายนะ แล้วก็ตัว buckle เนี่ยสังเกตดูว่าก็จะมาแบบเป็น เก้าศูนย์สี่ แอล ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยแค่ buckle เราก็จะเห็นแล้วนะว่ามีความเงา มีความวาวดูสวยงามมากๆนะครับ อ่า เอ ดี แปด สี turquoise นะ อยู่บนข้อมือก็ออกมาประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าแบบเป็นสีหนึ่งที่เด่นมากเหมือนกันนะครับ คือจริงๆจะเล่าว่า เอ ดี แปด เนี่ยสีก่อนๆเนี่ยแต่ละสีก็ไม่เบาเหมือนกันนะครับ น้ำเงินแดงอะไรแบบนี้นะครับ ก็สีค่อนข้างจะสดเลยอะแต่ว่าสีก่อนรุ่นที่เป็นน้ำเงินน่ะผมว่ามันเป็นน้ำเงินที่เข้มนะครับ มันก็จะให้ feeling ดูแบบค่อนข้างจะคุมโทนมาก ส่วนสีแดงเนี่ยก็มาซะสดเหลือเกินนะครับ มาจ้าเลย ดังนั้นสีเนี้ยมันเหมือนเป็นสีที่เหมือนเอามาคานตรงกลางอะระหว่างคนที่อยากจะได้สีน้ำเงินที่แบบมันดูใสง่ายนะครับ แต่ก็ต้องการความขี้เล่นต้องการความสดใสแบบคล้ายๆกับสีแดงอะแต่แบบก็ไปสีแดงไม่ไหวนะครับ สีเนี้ยมันเลยเหมือนแบบอ่ะมาหารตรงกลางให้พอดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะได้ feeling ของความแบบสดสดสว่างสว่างนะครับ เวลาเจอแสงอย่างเงี้ยนะครับหมุนข้อมือขึ้นลงนะ ค่อนข้างจะดูสดใสเลยนะครับ แล้วก็สีเนี่ยโทนมันยังแบบเป็นสีที่แบบทางการอยู่บ้างอะ่ะ ใส่ไปทำงานใส่ไปคุยงานมันยังไม่เขินมากเท่ากับพวกสีแดงที่สีมันแบบแรงๆมากนะครับ แล้วก็การแต่งกายเนี่ยกับเรือนนี้นะ ผมว่าทำได้ง่ายนะ คือแบบโทนแบบเนี้ยมันใส่ได้กับแทบจะทุกชุดเลยนะครับ มันคล้ายๆจะเป็นสีน้ำเงินอยู่แล้วอะ่ะ ดังนั้นก็จับ match เสื้อผ้าได้ไม่ยากมากนะครับ ส่วนการใช้งาน เอ ดี แปด เนี่ยผมก็มีหลายเรือนแล้วเหมือนกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเรือนหนึ่งที่ใช้งานได้สะดวกมากนะ เพราะว่ามันมีความเบานะครับ แล้วก็ใส่ได้สบายมากนะ แล้วก็ใครที่แบบชอบนาฬิกาแวววาวอ่ะ มีการสะท้อนแสงเยอะๆนะครับ หมุนขึ้นหมุนลงกระแทกตานะครับ มีการสะท้อนแฟลชแสงเข้าตาชาวบ้านด้วยเนี่ย ผมว่า เอ ดี แปด เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่แบบดีมากๆตัวหนึ่งของทาง WISE เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเอาเรื่องความเล่นเงานะ ก็จริงๆเทียบเท่ากับตระกูล เอ ดี เก้า เลยนะ ที่แบบเป็น เก้าศูนย์สี่ แอล เหมือนกันนะครับ แต่อันเนี้ยมันก็จะได้ feel Sport กว่า แล้วก็ดูมีความลุยมากกว่านิดนึงด้วยนะครับ ก็ลองไปเลือกใช้กันดูได้นะครับ ซึ่งในกล่องเนี่ยที่เราซื้อมานะ มันจะแถมสายยางมาให้ด้วยนะครับ โดยที่รุ่นนี้เนี่ยแถมเป็นสายยางสีดำนะครับ เวลาถอดเปลี่ยนสายเนี่ยง่ายมากนะ มันจะมีตรงนี้นะครับ สามารถเกี่ยวออกมา อ่า แล้วก็เกี่ยวตรงนี้ออกมาอีกทีนึง แล้วเราก็เอาสายยางที่เขาแถมเนี่ยมาใส่ได้เลยนะครับ ซึ่งขนาด lug size เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ มิลนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีสายอื่นๆเนี่ยก็เอามาเปลี่ยนได้นะ อยู่กับสายยางสีดำก็ออกมาประมาณนี้นะครับ ก็ดูจริงๆไม่ได้ต่างกับสีดำเมื่อกี้มากนะครับ เพราะว่า texture มันก็ไม่ได้แบบเยอะแยะจัดเต็มมากอะแต่อันเนี้ยมันก็จะลุยน้ำได้ง่ายขึ้นนะครับ จริงๆผมแนะนำนะว่าถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆจะเปลี่ยนสายเนี่ย เพื่อนๆลองดูเป็นสายแบบเจ็บๆไปเลยนะครับ แบบสีฟ้านะครับ สีแบบที่มันเข้ากับหน้าปัดหน่อยอ่ะ มันก็อาจจะดูสนุกสนานมากขึ้นกว่านี้นะครับ แต่ว่าอันนี้ให้ดูอย่างหนึ่งนะ เป็นไฮไลท์เลยเหมือนกันนะครับ ก็คือ buckle นะครับ คือ buckle ของสายยางเนี่ยให้มาเป็น เก้าศูนย์สี่ แอล ด้วยนะครับ ไม่เหมือนกับการที่เราไปซื้อสายยางมาเองนะ อันนี้แบบทีเด็ดมากนะครับ อย่างอันเนี้ยสายไผ่สารที่แบบซื้อแยกได้นะครับ buckle จะเป็นแบบ สามหนึ่งหก แอล ธรรมดานะครับ แล้วก็เพื่อนๆลองเทียบดูนะกับ เก้าศูนย์สี่ แอล ความเงาความวาวเนี่ยตรงส่วนที่เป็นขัดเงานะครับ โอ้โห คนละเรื่องเลยนะ ยิ่งเวลามองจากด้านบนอย่างเงี้ยนะครับ เราจะเห็นเลยนะว่าตัวซ้ายเนี่ยแวววาวเล่นแสงแบบสุดยอดมากนะครับ ตัวขวานี่ก็จะแบบมาแนวขัดด้านหน่อยนะครับ ก็จะมาแบบลุยๆหน่อยอ่ะ ซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ ที่เขาแถมสายแล้วก็ buckle เนี่ยมีการเปลี่ยนแบบนี้มาให้ด้วยนะครับ โดยรวมก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรือนที่คนจะเริ่มเล่น WISE นะครับ แล้วแบบอยากจะได้ตัวแบบ top top ไปเลยอ่ะ ก็มาดูตัวนี้ได้เลยนะครับ เป็น option หนึ่งที่มันก็ตีคู่มากับ เอ ดี เก้า ที่เป็นตัวท็อปของเขานะครับ ถ้าเกิดอยากได้เดรสหน่อยก็ เอ ดี เก้า นะครับ แต่ถ้าเกิดอยากได้ Sport หน่อยเนี่ยก็มา เอ ดี แปด นะครับ ก็ลองไปเลือกกันได้นะส่วนราคาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาทนะครับ แล้วก็เวลาซื้อออนไลน์เนี่ยมันจะมีส่วนลดให้ด้วยนะครับ ก็ลองไปดูในแฟนเพจของเขาได้เลยนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ